ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนหาเพชรกัน
Chegou a hora,
ไปฟรีๆเลยนะครับหาเพชรวันละ1,000
solta o som.
2,000เพชรกันเลยนะครับพี่บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมหาเพชรสูตรนี้ได้จริง 100% นะครับผมได้จริง 100% แล้วทำได้ทุกคนด้วยนะครับผมทำไม่ยาก เลยนะครับทำในมือถือก็ได้ทำในคอมก็ได้นะครับผมนะ
Chegou a hora, solta o som.
ก็ก่อนจะไปดูวิธี
Chegou a hora,
การหาเพชรฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมพี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับผมกติกาง่ายๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์
solta o som.
UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูคลิปนี้ ให้จบนั่นเองนะครับต้องดูคลิปนี้ให้ จบนั่นเองนะครับโอเค
Chegou a hora, solta o som.
เดี๋ยวพี่พาไปแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็จะเป็นคลิปที่ลงเมื่อวานนะครับผมนะเป็นคลิปแจกโค้ดสกาไททันนั่นเองนะครับมีทั้งหมด169คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มหมดเลยนะครับใครคือผู้โชคดีนะครับ3 2 1ไปครับผม ใครเอ่ยใครเอ่ยคนแรกมายังคนแรกว่าไงคนแรกโอ้โห เน็ตเป็นอะไรวะเนี่ย คนแรกโอ้โหมั่วละคนที่สองครับผม เอ้ยเฮ้ยค้าง <laughs> ยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอคนที่สองมาครับผม คนที่สองมาครับผม คนที่สองโอเค เรียบร้อยนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมมีชื่อเฟซแล้วก็ UID นะครับผม จัดไปนะครับน้องชายนะครับก็ให้น้องคนนี้นะครับผมนะ เฮ้ยทำไมเข้าระบบไม่ได้สักครู่นะครับผม ก็ให้น้องคนนี้นะครับผมแคปชื่อตัวเองเนี่ยนะครับผมในเกมตรงนี้นะครับหนึ่งรูปนะครับก็คือน้อง TH Fino นั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับให้แคปรูปมานะครับหนึ่งรูปแล้วก็มาแคปชื่อเฟซตัวเองนะครับหรือว่าแคปรูปตรงนี้ก็ได้ในหน้าจอตรงนี้เลยนะครับหนึ่งรูป2รูปเป็น2รูปนะครับแล้วก็ให้ส่งมาทาง Facebook ส่วนตัวพี่นะ ครับผมภายใน10นาที
Chegou a hora,
เท่านั้นย้ำว่า
solta o som.
ภายใน10นาทีเท่านั้นนะครับถ้าเลย10นาทีเนี่ยพี่สละสิทธิ์ทันทีนะครับผมนะพี่จะสละสิทธิ์ทันทีเลยนะครับผมก็สำหรับใครอยากได้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็กิจกรรมนี้พี่ลืมบอกเลยนะ
Chegou a hora, solta.
ทางเพจ Garena Free Fire Thailand เนี่ยเพิ่งโพสต์มานะครับผมนะก็ ในส่วนคลิปนี้นะครับผมเนี่ยก็คือวันเสาร์ที่14นะครับผมนะวันเสาร์ที่14นั่นเองนะครับผมนะหรือวันที่เท่าไหร่วะ <laughs> วันเสาร์นะครับผมนะก็ในสัปดาห์หน้านะครับผมก็รอติดตามชมไลฟ์สดได้เลยนะก็มีแจกแน่นอนนะครับสำหรับในส่วน ตั๋วเฮ้ยไม่ใช่ตั๋วนี่ คูปองนะครับได้ว่าเราย่อแล้วก็คูปองและเปลี่ยนปืนน้ำยาละ1ใบนะครับผมในส่วนดูครบ 100,000 คนนะครับในส่วน 150,000นะครับรับเป็นท่าทางนะครับ1อันเลยนะครับผมแล้วก็200,000 คนดูนะครับรับเป็นหินแปลงร่างนะครับแล้วก็ 250,000นะครับรับเป็น ตัวละครเอล็อกนั่นเองเป็นลายตัวนี้เลยนะครับผมลายสักตัวนี้เลยนะก็ในส่วน 300,000 คนเยอะสุดนะครับรับเป็น skin ปืนนะครับ M4A1 นั่นเองถาวรกันไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่สำหรับคนดูครบ 300,000 คนขึ้นไปนั่นเองนะครับผมเนาะก็รอได้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมนี้นะครับรอดูวันจันทร์นะครับว่าจะมีมาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ในส่วนกิจกรรมคลิกประจำสัปดาห์นะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับสำหรับการหาเพชรฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับได้จริงแน่นอนนะครับโอเคตอนนี้พี่ก็มี5เพชรนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับย้ำว่าหา1วันเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับหา1วันก็คุ้มแล้ว นะครับผมโอเคพี่
Chegou a hora,
ขอคนละ1ไลค์1แชร์กันก่อนเลยตอนนี้คนละ1ไลค์1แชร์ก่อนเลยตอนนี้นะครับผมนะอ่ะ
solta o som.
ถ้าไลค์กันแล้วเดี๋ยวพี่พาไปทำมันเลยก็ให้เลือกโหมดก่อนเลยตอนแรกนะครับเลือกโหมดอะไรก็ได้นะครับผมจะเป็นโหมดลงแรงหรือว่าโหมดธรรมดานะครับแต่พี่เอาโหมดธรรมดาก่อนละกันนะครับผมแล้วก็กดเริ่มเกมไปเลยนะครับก็คือ เดี๋ยวพี่ลืมบอกนะครับผมก่อนอื่นเราต้องเหลือนี้ไว้ก่อนนะครับนี่นะครับเหลือตรงนี้นะครับผมกดเข้ามาที่แต่งตัวแล้วก็อื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนเป็น ตรงนี้เลยนะครับนี่เป็น รูปปั้นโบย่านะครับที่ผ่านมานะครับผมก็ใครที่เหลือไว้ปั๊มได้ 100% นะครับผมเราต้องใช้ในส่วนรูปปั้นนะครับผมเนาะเราต้องใช้ในส่วนรูปปั้นนะครับผมโอเคแต่ทำยังไงเราไปดูกันนะครับจะทำยังไงต้องดูคลิปนี้จบนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจการหาเพชรฟรีๆนะครับผมเห็นน้องๆอยากได้เพชรกันพี่ก็ หาคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเพชรมานำเสนอนะครับก็คือส่วนมากเนี่ยพี่จะแจกเพชรอยู่แล้วนะครับแจกเพชรต้นคลิปทุกคลิปนะครับผมแต่คลิปเนี้ยพี่อยากให้น้องได้เพชรมากกว่าเดิมนะครับพี่ก็เลย หาวิธีหาเพชรมานะครับผมโอเคนะครับจากนั้นก็รอเข้าไปในหน้าล็อบบี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำอะไรต่อนะครับน้องๆต้องดูให้จบนะครับผมห้ามข้ามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เพชรเยอะนะครับผมห้ามข้ามขั้นตอนเด็ดขาดเลยเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับ ปี2020ปีถึงปี2021เลยนะครับสูตรนี้นะครับผมใหม่ล่าสุดเลยนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะพี่บอกเลยนะครับผมนะ ใครที่ไม่ทำตามก็คือไม่ได้นะครับ โอเคจากนั้นให้เราหาที่ว่างนะครับที่จะวางตู้โบย่านะครับนี่นะครับจากนั้นก็วางไปเลยปึ๊บแล้วก็ไปเก็บเอานะครับผมปั๊บเปิดนี่เราก็อันนี้ได้เป็นเหรียญนะครับผมเราต้องเก็บให้ได้เป็นเพชรนะครับผมนะ หาที่วางปั๊บเราเดินไปปึ๊บเปิดครับผมนี่เห็นไหมมาแล้วนะครับ1เพชรเห็นไหมนะครับผมเห็นไหมแป๊บเดียวนะเนี่ยไม่ถึง1นาทีเลยนะครับได้1เพชรละนะครับจากนั้นปุ๊บ นี่แล้วก็เปิดอีกได้เป็นเหรียญด้วยได้เป็นเพชรก็สลับมันไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะมีคนอื่นนะครับผมคนอื่นก็เขาก็วางได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราคนเดียวนะครับผม พอเรามันหมดเวลามันเข้าเกมนะครับจากนั้นให้เราเนี่ย ก็พอขึ้นเครื่องบินนะครับผมที่จะโดดร่มเนี่ยเราก็กดออกได้เลยนะครับเราก็กดได้เลยแล้วก็มาหาเอาใหม่นะครับคือเข้าเกมใหม่แล้วก็หาใหม่นะครับผมนะเรากดออกไปเลยนะครับผมปุ๊บนี่นะครับผมจากนั้นก็ พอเข้ามาหน้าล็อบบี้ใช่ไหมครับผมเราก็เตรียมเข้าใหม่เลยนะครับเตรียมเข้าใหม่เรากดเริ่มเกมใหม่นะครับไปเหมือนเดิมนะครับใครเนี่ยยิ่งมีรูปปั้นโบย่าเยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งดีนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสได้วางรูปปั้นแล้วก็รับเพชรนะเห็นไหมตอนแรกพี่มีอยู่5เพชรนะขึ้นมา1เพชรแล้วนะครับใน1ประมาณ1นาทีตีไปเลยนะครับโอ้โห10นาทีก็10เพชรโอ้โหแป๊บเดียวดิบางทีมันไม่แค่1เพชรนะครับบางทีมัน2เพชร3เพชร4เพชร5เพชรว่ากันไปนะครับผมใครมีรูปปั้นเยอะเนี่ยหรือว่าใครเก็บของเพื่อนได้ไวๆเนี่ยก็มีโอกาสได้เยอะแน่นอนนะวันหนึ่งพี่บอกเลย1,000 up นะครับวันหนึ่งพี่บอกเลย 1,000 เพชร up แน่นอนนะครับ 100% พี่การันตีได้เลยนะครับผมนะเอาใหม่นะครับนี่รอบที่2ละมาดูซิว่าจะได้กี่เพชรนะครับผม พี่ก็เดินหาที่ว่างนะครับแล้วก็ กดตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาใกล้ตัวเองนะครับแล้วกดวางไปปึ๊บเห็นไหมแล้วก็เก็บก่อนเพื่อนเลยนะครับเห็นไหมอันนี้ได้เป็นเหรียญโกนะครับผม วางไว้นะครับปึ๊บ เฮ้ยวางดิ เปิดครับผมนี่เห็นไหมได้เป็นเหรียญบางทีก็ได้เพชรบางทีก็ได้เป็นเหรียญนะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้ของเพื่อนเรานะครับเราเปิด ไม่ได้สงสัยหมดแล้วนะครับผมนะแล้วก็วิ่งไปวางใหม่นะครับเป็นของเราเองเราจะได้ไวกว่าเพื่อนนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมนะครับผมก็ของคนอื่นก็มีนะครับผมเราก็ต้อง ดูของคนอื่นด้วยนะครับเห็นไหม2เพชรนะครับเมื่อกี้เพชรเดียวนะครับเห็นไหมมันมีหลายเพชรนะครับพี่บอกเลยนะครับไม่ใช่เพชรเดียวนะครับ มันมีหลายโอกาสนะครับที่จะได้เพชรหลายเพชรอ่ะแล้วก็ได้เป็นเหรียญนะครับโอเคจากนั้นเข้าเกมแล้วกดออกเหมือนเดิมนะครับโอเคอันนี้พี่จะเทสให้ดู2รอบนะครับนี่เลยนะครับก็คือวิธีการหานะครับผมเนาะให้ทำให้ดู2รอบนะครับง่ายๆเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม มันเป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากใครๆก็ทำได้นะครับผมเพียงแค่ กดเข้าเกมขอแค่มีรูปปั้นนะครับผมรูปปั้นโบย่าเนี่ยก็ได้กันทุกคนแหละนะครับที่ในช่วง
Chegou a hora, solta o som.
กิจกรรมโบย่านะครับผมกิจกรรมโบย่าเนี่ยน้องๆคงสะสมมาเยอะแน่นอนนะครับในส่วนนี้นะครับรูปปั้นโบย่านั่นเองนะครับผมก็พี่ใช้ไปกี่อันว่าเมื่อกี้ประมาณ ไม่ถึง10อันมั้งได้มาแล้วนะครับผมโอ้โห3 2 3เพชรนะครับแป๊บเดียว นะครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่บอกเลยเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยโหเป็นพันเลยนะครับเป็นพันเลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปแจกโค้ดกันดีกว่านะครับโค้ดก็ หมดวันนี้เลยนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วเป็นโค้ด Creator Gun Box นั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดอะไรหรือว่ามีรหัสสำรองนะครับก็เอาไปใส่เล่น skin ปืนขำๆได้เลยนะครับสำหรับโค้ด Creator Gun Box ใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับใส่ได้ ID ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับพี่บอกเลย ID ละ1ครั้งย้ำว่าเป็น ID ละ1ครั้งนะครับผมใส่2ครั้งไม่ได้นะครับผมนะโอเคก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผม RQQJ นะครับ 7MY4 นะครับ E3TPHJR5 นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จะอยู่ในส่วน แต่งตัวนะครับแล้วก็กดเข้ามาที่กล่องนะครับผมก็จะเป็นกล่องนี้เลยนะครับดีนะครับเป็น skin ปืน3วันแล้วก็1วันนั่นเองนะครับส่วน skin ปืนนี่ก็มีแต่ rare เลยนะครับนี่มีแต่ rare เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับนี่เห็นไหมเอาไว้เล่นขำๆกันนะครับก็ไม่ถาวรนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับแล้วก็ในส่วนกล่อง ปืนสกาไททันถาวรเนี่ยพี่มีแจกอีกแล้วนะครับถ้าคลิปนี้ครบ 20,000 วิวภายใน 1 วันนะครับเดี๋ยวพี่แปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับผมใครอยากได้เนี่ยดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดแชร์แชร์ยิ่งเยอะยิ่งวิวได้เยอะนะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะทำตามกติกาการรับเพชรก็คือกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยที่สำคัญที่สุดต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็พี่ฝากด้วยนะครับผมสำหรับTikTok พี่นะ ครับพี่ก็สร้างไปที่เรียบร้อย
Chegou a hora,
นะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามถึง
solta o som.
2,000 แล้วจะ 3,000 แล้วนะครับผมเดี๋ยวถึงแสนผู้ติดตามเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่มีแจกของแน่นอน นะครับก็อย่าลืม
Chegou a hora,
กด
solta o som.
ติดตาม TikTok ด้วยนะครับแล้วก็แฟนเพจแล้วก็กลุ่มพี่มีหลายอย่างเลยก็ติดตามทุกช่องทางไว้ได้เลยนะครับแต่พี่มีแจกแน่นอนถ้าแสน sub นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบขอสวัสดีครับจุ๊บ